เป็นสถานที่ไหม
เกี่ยวนะแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่สถานที่
แต่เกี่ยว
เป็นชื่อคน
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 ชื่อคน
มี
ยุคของท่านนบีไหม
นบีไหน
นบี Muhammad
ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่ของท่านนบี
ไม่ใช่ ยุคของ
เฮ้ยแต่เกี่ยวแต่ก็มีนะแต่ก็มีแบบเกี่ยวแต่ไม่ใช่ยุคท่านนบี Muhammad
ไม่แต่ท่านเนี่ยตอนที่มีชีวิตอยู่ใช่ไหมหมายถึง
ไม่
ใช่ใช่ตอนมีชีวิต
ตอนมีชีวิตอยู่ ไม่ได้
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ไม่ใช่
อยู่ในท่านนบี25 คน
ใครมั่งไล่มาให้หน่อย
อาดัมอิดริสนูฮ์ฮูดซอและห์อิบราฮิม
เขาเป็นพี่
เร็วๆ
ใช่ใช่อยู่ในยุค
อยู่ในใช่เป็นประวัติอยู่ในนบีทั้ง25คน
อยู่ในสี่อุลุลอัซมีไหม
นี่
นี่
ใครบ้างสีอุลอัสมี
ไม่ได้
สี่หรือห้า
อุลอัสมีมีใครบ้าง
สี่ มีท่านนบี
เออ
Muhammad มี
อ่า
นบี
อีซา
อิสามูซา อิบราฮิม
และ
แล้วก็
นบีนัว
อยู่ในยุคของห้าท่านนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อยู่ในยุคของนบีนูห์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นบีอิบราฮิม
ไม่ใช่
ใช่
ใช่
เฮ้ยวันนี้เขามาดีวันนี้
นี่
อืม
เขามาดี
นี่
นี่เขามาชิงตำแหน่งของเขาไป
อ่า
เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง
ใคร ถามว่าได้ไงวะ
เขาถามว่า
เป็นผู้ชายใช่ไหม
ได้ตอบ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นผู้หญิง
อ้าวใกล้แล้ว
นี่
แคบแคบเยอะเลย
วันนี้เขามาดีนะเขามาชิง
เฮ้ย
ท่านหญิง
นี่นี่
นี
ตอบเลยเหรอ
คุณตอบเลยเหรอจะตอบเลยเหรอ
่ใจหนัก จะตอบไหม
จำชื่อไม่ได้
อ่ะ
นี่
ที่เกี่ยวกับน้ำจำจำไหม
อื
นี่
มประวัติของเขาใช่ไหม
เกี่ยวไหม
เกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวกัน
ท่านหญิงนี้เกี่ยว
นี่อันอีกนี้เลย
แต่รู้แล้วเนี่ยก็รู้แล้วเนี่ยได้คนรู้แล้ว
เออเขารู้
เขารู้แต่ว่า
เขานึกชื่อไม่ออกจำชื่อไม่ได้ตอบว่า
จำชื่อไม่ได้
ตอบว่า
มาริยัม
ท่านหญิงมัดยำ
ท่านมัรยัม อันนี้คุณปนแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาริยัมนี้
ผิดแล้วครับ
คุณ ปนแล้วนะคุณปนประวัตินบีคนอื่นแล้วนะ
มาริยัมนี้ นบี
นบีอะไร
นบี
นบีอะไรตอบไม่ถูกน
เกือบ
บีอะไรที่
มาถูกทางแล้วนะ
ไม่มีพ่อ
แต่คุณไปไหน
นบีอะไรที่ไม่มีพ่อ
อีชา
ดูนบีอีซาแต่ไม่ใช่คำตอบจะเอา
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
คุณชัดช่วยให้ข้อมูลได้นะ
คุณชันบอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็น
อันนี้คุณจะตอบแล้วใช่ไหมครับ
ตอบ
ตอบว่า
ตอบว่า
เป็นภรรยาของท่านนบีอิบราฮิม
อ่า
อืม
เป็นมารดาของท่านนบีอิสมาเอล
ชื่อว่าท่านหญิง
ท่านหญิง
ฮา
ฮายัต
ฮาญัร
โอเค่
นี
คำตอบว่าท่านหญิงฮายะเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้อง เก่งมากครับเก่งมาก